เอาดื่มสักองค์นะลงเนาะ เอาน้ำมนต์นะโยมเดี๋ยวหลวงพ่อข้างนอกเหมือนกัน ตอนนี้เทวดากำลังสีสีอยู่ โอ้น้ำมนต์นะ ชายันโตโพธิยามุเลสกยานังนันทิวัฒโนเอวังทวังวิจโยโหอิจยาสุชยมังคาเรอปราชิตาปัลลังเกสิเสปาทวิโภคะเลอภิเสเกสัมภา อากาปโตปะโมทติสุนากตังสุมังคลังสุภาวะตัง สุขาโนสุโมโตจสุยิตังพระมจาริสุปะทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปะทักขินัง กัมมังปณิติเตปะทักขินาปะทักขินานิกาตวานาลาปันตเตปะทักขิเน เดี๋ยวจะได้นิมนต์พระสงฆ์ สัก ห้านาทีเนาะสวดเรียนโต รอครับ อ่าเพจสลาทุกคนมีบอกก่อนนะ อ่าจะมีก็
<laughs> ไป เพเลยมาเพเลย ไม่นี่กะ จับไว้อย่างไรมันมันมันไหลลงจับไว้อย่างจับไว้ อันนี้เตรียมปูนนะกะ ราคา ได้อยู่ก่อน อันนี้กะ มันมีหลายรูเนาะ เลย เออฝนรู้เนาะฝนรู้ ฝนรู้ว่ามันจะหยุด
ยันโตโพธิยามุเลสกายานังนันติ วัฒโนเอวัง
มาเทสองการสองเบ้าไม่อย่างเออเออ สองเบ้าขึ้น
สุมังคารัง
โอ้ลง รอบนี้ไม่ดีเนาะไม่มีควันเลย ไม่มีควันเลยรอบนี้ไม่ดี โอ้คนต้องดูคนเผาหุ่นนั่นแหละ ไม่ดีนะไม่มีควันเลย ถือว่าไม่ดีไม่มีควันเลย ยอด
สามคืนสี่วัน
ปกติมันจะมีควันถ้ามีควันมันจะหุ่นไม่สุกดี
เอาเหมือนมีใครมาหักตรงนี้เข้าใจแล้วนะ
เออฝนหยุดเหรอ เอาเลยไปได้ก่อนเอาเลยไปนู่นเลยเอาเลย เอาเอาโยมีอันคุ้มก่อนมีอันคุ้มก่อนอันนี้สังกะสีนี่ห้อนก่อน มีสังกะสีปกไว้ก่อนน่ะ นี่นี่ร้อนก่อนน่ะร้อนก่อน ถ้าห้อนน่ะก็ไม่ได้แหละถ้าห้อนบ่ห้อน โอ้ยสูงเนาะ
ไปละว่ะ
โอ้ มันเข้ารู้เนาะ สิเสปาทวีโภคา พิเสเกสังฆา โตสุโมโหโตจาสุยิ กามัง อาปาตังสุปาโต โอ้ลืม เนาะ แต่ว่ารอบนี้ถือว่าสวยนะลงดีโอ้ไม่มันมันไม่ดีเนาะ หุ่นไม่ดี
ยันโตโพธิยามุเลสกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชยโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปาราชิตาปัลลังเกสิเสปันตวิปุคเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอังคปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปะตังสุโหติตัง สุเยตังพระมาจาริสุปทากินังกายกัมมังวาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตวะ ปทากินานิกาตวนาคพันตเตปะ
นะครับ โดยบ่าโดยแห้งหรือว่าจตุปัจจัยนะครับทุกท่านทุกคน ก็ขอให้มีความสุขความเจริญนะครับในทุกจิตประสงค์ จะประสงค์สิ่งหนึ่งประการใดนะครับก็ขอให้ทุกท่านจงมีความตั้งอกตั้งใจนะครับ ถ้าหากสิ่งเงินก็ขอให้ได้เงินได้ทองก็ขอให้ได้ทองคำกำแก้ว มาโพหลวงทั้งหลายไหลมาเทมานะครับประสบตาทุกท่าน ครับรถด้านในจะออกเนาะ หมายเลขสี่นะครับ เก้าเจ็ดศูนย์หกนะครับขอความกรุณาท่านออกรถด้านใน รถด้านในจะออกนะครับขอบคุณครับ
นอนบอล นอนแล้วบอ
มันนักอ่ะมันนักก็จะเล่านะ
ตั้งหน้าให้เอาลองตะไคร้ตั้งหน้าดีกว่าค่ะ ตั้งหลังก็ได้
เอาออกแบบออกแบบ
รักไม่ลงนะรู้เลยวะ
ฮ้อนเมื่อกี้นี่เย็นง่าย
ไม่ไม่ ฝังลึกก่อน ไม่ได้ฝังนะ
เดี๋ยวมันล้มด้วย ออกเลยผมนั่น
ออกไปเลยเอาไม่
เอาตัวนี้ผมนี่
ค่อยปล่อยต้องสองคนค่อยกำอ่ะ
นี่
นี่กับนี่ค่อยกำค่อยลง
ต้องได้เลย
ได้ก็ได้ครับ
ไม่มันเล็กมันจะขึ้นไปนะ
ๆไม่ใช่นะนะเลย
ลงละ
เออไปลงเองนะ
โอ้ยปีนพูดเลย
มันปีนะมันบอกแม่นะมันเอาออกแน่เกี่ยขา
ลงนะเอาไปเลยเอาเล็กออกเลยจะลงนะต้องเอาต้องลงเลยนะไปเอาใส่ไปใส่สองทางให้อยู่อยู่ลงลงลงใส่สองอันเลยมา
สอง
ใส่สองเลย
เอาขยับไปเอาขยับไปเอาไปสองเลย
สองเลยมันจะลงฝั่งไหนมันลงเนาะ ด้านนั้นมันจะลงเลยแต่ระวังนี่นี่มันจะพลิกนะ เอ้า มันจะเสียมันจะเสีย
ฮ้อนนะ
ไปไป โอเคสวยงาม
ตุ๊บ
เดี๋ยวกระตุก
ระวังเนอะ ไอ้ลูกหมูเนี่ยไม่มีไอ้ที่กันนะดูเลยเสียวมากเลย อันตรายต้องให้ช่างเหล็กตัดแล้วแหละ
แน่นอนเร็วแต่ว่า เจ้าน้ำใจแน่นอนว่าเนาะ
เรานี่หุ่นไม่ดีนะว่าน่าจะน่าจะงามอยู่
ที่ห้าไปจ้างมันรอมาสิ พอค่าเขาไม่ใจค่าตัว อันนี้เขาไปซื้อร้าน ไปแบงค์เขาเปิดชอบเนาะชอบกันอะไรรถยอดเนี่ยจ้างใส่กันเนาะ
โอ้ฮอต
มันบอกกล้า
แกเป้ามาไม่เส้น
เด็กเขาไม่เห็นจากไร
ไว้ มาแป๊บเดียวก็แข็งนะ
ตะกี้เขาว่าเขาจะไปวัดนะ
วัดอย่างพระประแดกเองวัดอะไรก่อนอะไร
ประเด็น
พระประแดก
มานี่ ปลาชัด
ป่าแดก
ปลาแดก
เอารถดีนะ สวยงาม ถ้าแม่บอกว่า
มันแก่เนาะ
เอาน้ำมาฉีดเลยก็ได้ครับ เอาน้ำมาฉีดเลยบอก น้ำอยู่ได้เนาะ
สี
มันนี่ก่อนเนาะ
เดี๋ยวกลัวระเบิด
มันเย็นก่อน
แต่มัน หัวมันผมจะเดี้ยเนาะ
แล้วออกนะมันออกนะ
ออกง่ายครับ ออกง่าย อ่า เอาแบบ เดี๋ยวตัดนี่ก่อนตัดดิวก่อน
ครับ